Infinite power.
สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .3 นะครับพบกับครูณัฐศักดิ์ในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลยครับ นะครับ วันนี้เราจะมาต่อจากคราวที่แล้วนะครับในเรื่องของอัลกอริทึมนะครับ มาดูกันเลย นะครับอัลกอริทึมเป็นขั้นตอนที่ใช้แก้ปัญหานะครับประกอบด้วยวิธีการเป็นขั้นๆนะครับจนกระทั่งแก้ปัญหาได้สำเร็จนักเรียนดูตัวอย่างนะครับ ถ้านักเรียนต้องการเดินทางจากประตูหน้าโรงเรียนไปโรงอาหารอาจเขียนได้ดังนี้นะครับนะ เรามาดูขั้นตอนกันเนาะเริ่มต้น 1 ไปที่ประตูหน้าโรงเรียน 2 เดินตรงไปจนถึงอาคาร 3 นะครับตามรูปนะครับนักเรียน นะครับ 3 เลี้ยวซ้าย 4 เดินตรงไปจนถึงอาคาร 5 นะครับและเลี้ยวขวา 6 เดินตรงไปที่อาคาร 7 นะครับ 7 เดินเข้าไปในอาคาร 7 8 ถึงโรงอาหารนะครับเนื่องจากโรงอาหารอยู่ตรงไหนอยู่ท้ายอาคาร 7 นะครับอยู่ท้ายอาคาร 7 นะครับทีนี้เรามาดูการวาดเส้นทาง นะครับเป็นอย่างนี้นะครับวาดเส้นทางเพื่อแสดงการเดินทางนะครับไปถึง โรงอาหารนะครับโดยทางเข้าทางอาคาร 7 นั่นเองนะครับนี่คือการวางแผนแบบเป็นขั้นตอนนะครับในการเดินทาง นะครับนะ เป็นตัวอย่างทีนี้นักเรียนมาดูสัญลักษณ์ต่างๆบ้าง นะครับสัญลักษณ์ต่างๆครับ นะครับแทนความหมายอย่างนี้ครับสีเขียวๆที่นักเรียนเห็นนี่คือการเริ่มต้นและการจบการทำงานนะครับลูกวงลีๆเนาะนะครับ ต่อไปครับสีส้มนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เป็นการปฏิบัติงานหรือกระบวนการ นะครับนะ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับเป็นการตัดสินใจ นะครับ สี่เหลี่ยม สีม่วงนะครับอันนี้นะการนำเข้าข้อมูล แป้นพิมพ์นะครับส่วนจุดกลมๆนี่นะครับ จุดเชื่อมต่อนะครับและก็ลูกศรครับทิศทางการดำเนินการนะครับนะ แล้ว จากเมื่อกี้นี้นะครับการเดินทาง จากหน้าประตูโรงเรียนไปโรงอาหาร นะครับคุณครูก็จะเขียนผังแบบนี้ครับ นะครับ ตามผังเลย นะครับ โอเค นะครับ ทีนี้นักเรียนก็มีตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างก็คือห้องเรียนที่ใช้สำหรับเรียนหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เป็นพื้นที่ที่เราใช้ร่วมกัน ดังนั้น ก่อนกลับบ้านเราต้องช่วยกันทำความสะอาดนั่นคือการทำความสะอาดห้องเรียนนั่นเองนะครับ ปัญหาดังกล่าวสามารถแก้ด้วยผังยังไงครับนักเรียนมาดูกันนะครับ ดูอันนี้เลยทางด้าน ซ้ายมือนะครับ เงื่อนไขการทำความสะอาดห้องเรียน 1. เริ่มต้น นะครับ ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบในการเช็คนะครับเช็คข้อมูลนะครับ เริ่มต้นการตัดสินใจนะครับว่าห้องเรียนสะอาด จริงหรือไม่นะครับถ้าจริงไปต่อที่จุดเชื่อมครับแต่ถ้าไม่จริง มาที่ทำความสะอาดห้องเรียน นะครับนั่นคือกระบวนการปฏิบัติงานต่อนะครับ เมื่อตัดสินใจเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามเลยครับ ตามเงื่อนไขเลยเดินทางกลับบ้านคือกิจกรรมและเป็นอันจบ นะครับนี่คือเงื่อนไขการทำความสะอาดห้องเรียน นะครับมาดูอีกด้านหนึ่งครับขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนอันนี้เป็นแยกย่อยออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิธีการทำความสะอาดห้องเรียนนั่นเองนะครับนะก็คือ1เริ่มต้น นะครับเลื่อนลงมาคือกิจกรรมนะครับการปฏิบัติการคือลบกระดานนะครับทำความสะอาดพื้นจากโต๊ะเก้าอี้นำขยะไปทิ้งเป็นอันจบนะครับเป็นขั้นตอนย่อยลงมาของเงื่อนไขอีกทีหนึ่ง นะครับนะนักเรียนค่อยๆดูนะครับนักเรียนสามารถดูซ้ำได้นะครับเพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นนะครับ หลักการของอัลกอริทึมครับนักเรียน1คือการฝึกการคิดอย่างเป็นระบบ นะครับ2ฝึกการหาคำตอบอย่างมีเหตุผล นะครับ3ทำให้แนวทางแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นเป็นขั้นเป็นตอนง่ายขึ้นนักเรียนวิเคราะห์ได้นะครับนะ ง่ายๆนะครับของระบบอัลกอริทึมวันนี้ครูฝากงานเลยครับนักเรียน นะครับ ให้นักเรียนเรียงลำดับกิจกรรมที่กำหนดนะครับพร้อมอธิบาย ผลของการเรียงลำดับนะครับ นักเรียน ตีตารางแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่กิจกรรมเรียงตามลำดับนะครับ นะตีตารางนะครับใส่เลยว่าเหตุผล อะไรทำก่อนอะไรทำหลัง นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนถ่ายรูปคู่กับงานมาด้วยนะครูจะได้รู้ว่าเราเป็นใครนะครับนะถ่ายรูปคู่กับงานมานะครับ แล้วส่งมาที่กลุ่มของพวกเรานะครับ เดี๋ยวครูประจำชั้น จะส่งงานของพวกเธอมาให้ครูเองนะครับ สัปดาห์หน้านะครับ จะมีอะไรสนุกๆแบบนี้อีกนะครับโปรดคอยติดตามนะครับนักเรียนนะครับ กับวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับสำหรับวันนี้ครูนรศักดิ์ไปก่อนนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
Infinite power.